สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอทศพรเข้าร้านสูทจะไปสภาเห็นราคาเดินออกทันทีขอใส่แบบเดิมแล้วกันหมอทศพรนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์สสแพร่พรรคเพื่อไทยเป็นคุณหมอที่หลายคนจะชินตากับสไตล์การแต่งตัวสบายๆในการใส่เสื้อหม้อห้อมสีน้ำเงินของคุณหมอแต่ตอนนี้ก็ต้องมีการเตรียมตัวเข้าสภาเพื่อทำหน้าที่สสหมอทศพรจึงอยากจะใส่สูทบ้างเลยได้ทวิตข้อความว่าไม่ได้ผูกไทใส่สูทมานานว่าจะให้รางวัลตัวเองวันศุกร์ดิบไปเซ็นทรัลแอมบาซีทำใจกล้าๆเดินเข้าไปร้านร้านหนึ่งสูท สองแสนสี่หมื่นห้าพัน กางเกง หนึ่งหมื่นแปดพัน เชิ้ต หนึ่งหมื่นสองพัน ไทเก้าพัน ถุงเท้า หนึ่งพันห้าร้อย รองเท้า สี่หมื่นห้าพัน วันจริงแบบนี้ก็แล้วกันห้าประชุมสภาผู้แทนราษฎรบอกเลยว่าหลังจากโพสต์ลงไปก็ได้มีผู้คนเข้ามารีทวิตเป็นจำนวนมากพร้อมกับคำขันด้วยความเอ็นดูคุณหมอที่บอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ